สวัสดีครับ วันนี้มาดูการต่อ ลูกลอยสำหรับปั๊ม ฮันดูโร AC DC ครับ สองระบบตัวนี้ครับ การต่อลูกลอยนะครับ อ่า เริ่มจากภายใน เริ่มจากภายในครับ เราจะต่อจาก ลูกลอยจะอยู่จุดนี้ครับนี่ มี ที เอช ที แอล เวล แล้วก็คอมนะครับ เราจะใช้ ที เอช กับคอมเป็นหลักครับ เส้น ที เอช กับคอมเป็นหลัก ส่วนตัวนี้ก็คือ ที แอล กับคอม คอมเอาไว้เพื่อ ลดการหน่วงเวลานะครับ ลดการหน่วงเวลาทำงาน นะครับ ทีนี้เราต่อ ที แอล กับคอม ไอ้ ที เอช กับคอมออกมาครับ ที เอช กับคอมออกมาแล้วปุ๊บ อ่า ทีนี้เราก็มาต่อใส่ลูกลอยครับ อ่า ลูกลอยตัวนี้ ครับ เป็นลูกลอยตัวนี้ ครับ ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานอยู่ครับ ถือไหมครับ ตอนนี้น้ำหมดแท้งนะครับ ตอนนี้ลูกลอยทำงานเต็มที่ ลูกลอยถ่วงเต็มที่ น้ำหมดแท้ง ครับ น้ำหมดแท้ง ปั๊มเราทำงานอยู่ครับ ทีนี้พอน้ำเริ่มขึ้นครับ อ้าว น้ำ น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น น้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมาเต็มแท้งครับ ปึ๊บ ลูกลอย ทำงาน ลูกลอยตัดการทำงานแล้วครับ แต่ว่าปั๊ม อ่า แต่ว่าปั๊มยังทำงานอยู่แป๊บหนึ่งครับ สักครู่นะครับ อ่า เริ่มตัดไป พี ห้าหนึ่ง ครับ เริ่มตัดไป พี ห้าหนึ่ง อ่า ปั๊มหยุดทำงานนะครับ ทีนี้พอน้ำลดระดับลงครับ น้ำลดระดับลงครับ ลูกลอย ปุ๊บ อ่า ได้ยินเสียง อ่า อ่า สวิตช์ลูกลอยทำงานครับ ปุ๊บ ปั๊มเราก็เริ่มทำงานด้วยครับ อ่า ปั๊มเราเริ่มทำงานด้วยครับ ต่อจากแท้งกับคอมนะครับ โอเคครับ อีกรอบหนึ่งครับ อ้าว น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นเต็มถังครับ ปุ๊บ อ่า ลูกลอยตัดการทำงาน ปั๊มก็ยังหน่วงเวลานิดนึงครับ อ่า ตอนนี้ยังยังทำงานอยู่ครับ ปั๊บ ตัดไปเป็น พี ห้าหนึ่ง หยุดการทำงานครับ อ่า ทีนี้น้ำลดระดับครับ น้ำลดระดับครับ ปึ๊บ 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 มา หมดแท้งปุ๊บ ลูกลอยหยุดเต็มที่ครับ แล้วก็สวิตช์ลูกลอยทำงานแล้ว ปั๊มเราก็เริ่มทำงานครับ อ่า โอเคนะครับ ศักดาโยธาบาดาลครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามข้อมูลมาได้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ